สวัสดีครับมาพบกับผม Decimal IT Support ครับ อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนครับ เปลี่ยนรูป folder นะครับ แบบนี้ครับ ให้มีรูปภาพตามที่เราเลือกนะครับ นี่ครับ เป็นไฟล์ folder อย่างนี้ครับนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นครับ เราต้องมีไฟล์รูปภาพครับที่เป็น PNG นะครับ เพื่อจะมาแปลงเป็นไฟล์ ICO นะครับ ก็คือ ผมจะเลือกเป็นรูปนี้ครับ เนี่ยครับ ตอนนี้สกุลไฟล์จะเป็นไฟล์ประเภท PNG ครับ ก็คือรูปที่จะสามารถเอามาตั้งเป็นอยู่ในเปลี่ยนรูปให้ folder ได้ต้องเป็นไฟล์ประเภท ICO ครับ ก็คือผมจะใช้ตัวช่วยเป็นเว็บแปลงครับ แล้วก็เอารูปมาใส่ครับ กดแปลงครับ จริงๆใช้เว็บไหนก็ได้ครับ ขอให้แปลงไฟล์ออกมาเป็นไฟล์นามสกุล ICO ครับ เรียบร้อยครับ กดดาวน์โหลดครับ ไว้หน้าเดสก์ท็อป ก็จะได้ไฟล์นี้ออกมาครับ เนี่ยครับ ถ้าดูจากขนาดของรูปนะครับ จะมีการย่อขนาดไปพอสมควร ที่เรามาทดสอบครับ สร้าง folder ขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับ เดิมทีจะเป็นอย่างนี้นะครับ กดที่ property ครับ คลิกขวาแล้ว property ครับ มาที่ customize change icon ครับ browse ไปที่รูปของเรานะครับ ก็จะเป็นรูปนี้ครับ เนี่ยครับ สังเกตนะครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้ folder ที่ออกมาที่มีการเปลี่ยนรูปครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ